รั่วสโลแกน ขับปุ๊บ ซ่อมปั๊บ แรงสตาร์ท แรงดันมนุษย์ ซื้อวันนี้แถมฟรีนุสนุนำนัดเงลตาเงลปั๊บมอสบุปักเนกูลสเอาเฮลิตินาเฮดีติแล้วน้ำมันเบิร์ดมินสอูไม่โอสเนอูซิมูซี
กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกๆท่านด้วยนะเพื่อนก็มาอยู่ช่อง NEWXR อีกแล้วนะเพื่อนก็ วันนี้ผม ท้ายไก่นี่หว่า ก็คือเพื่อนก็จะมาลองเอาไก่มาใส่ท่อเนาะดูจากกล้องมาดูนี่ คือจะลองเอาไก่มาใส่ท่อนะเพื่อน เป็นท่อย่นของเราเนาะเป็นท่อย่นเฟนต้ามาดูตากล้องมาดูใกล้ ก็เป็นท่อย่นเฟนต้าที่ว่าผมทำตอนนั้นนะเพื่อนเป็นป้ายนี่แหละเป็นท่อทำเองนะทีนี้สำหรับใครที่ว่าติดตามใหม่นะเพื่อนยังไม่รู้เสียงท่อนี้นะเพื่อนที่ว่าผม ทำตอนทำ TikTok ตอนนั้นนะเพื่อนๆก็ ยังไม่ได้ฟังเสียงเดี๋ยวผมจะสตาร์ทฟังอันเดิมให้ดูก่อนนะเพื่อนก็ทุกคนก็เดี๋ยวผมจะสตาร์ทฟังเสียงเดิมก่อนใส่ไก่ไปก่อนนะเพื่อนก็ ลองดูว่าเสียงมันจะ ดังไหมนะเพื่อนก็ไม่ดังนะเดินเบา มันก็ไม่ดังนะเพื่อนเดินเบาเนาะก็จะประมาณนี้ ลองเบิ้ลดู แล้วมันจะขยับ โอเคทุกคนก็จะประมาณนี้นะเพื่อนก็ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าลองใส่ไก่ไปนะเพื่อนก็เสียงมันจะเป็นยังไง นี่เดี๋ยวเราก็จะใส่ซุปเข้าไปในนี้เลยนะเพื่อนก็ คลิปใน TikTok ไงว่าเสียงมันแบบว่าตลกดีนะเพื่อนก็อย่าหาทำนะเพื่อนก็มันจะละลายเอานะเพื่อนจะละลายติดท่อมันจะไม่ขี้เหร่มันจะไม่สวยเอานะ เฮ้ยแต่แกะจะใส่แบบนี้เลย ใส่ไปเลย นี่ใส่แบบนี้เลย โอเคเพื่อนเดี๋ยวผมขอทำไอ้นี่ก่อนนะโอเคทุกคนก็จะประมาณนี้แหละ ผมก็พันผ้าเต็บก่อนเพื่อความแน่นหนา แล้วมันก็จะไม่หลุดนะเพื่อนก็ นี่ ก็เราก็ได้อยู่ที่ที่ว่าไม่มีบ้านคนนะเพื่อน นี่ดูเดี๋ยวให้ตากล้องหันไปดูก่อนนะเพื่อนก็ เป็นทุ่งนาเนาะ ก็ทุกคนก็อย่าดราม่าแล้วกันว่าเป็นที่ที่ว่าอยู่ทุ่งนาเนาะเพื่อนก็เราก็ได้มาที่ที่ไม่มีบ้านคนเนาะ โอเคนะเพื่อนเดี๋ยวเราจะมาลองฟังเสียงกันดูเลยดีกว่า เราก็ได้พันเสร็จแล้วเนาะ ได้ทำเสร็จแล้วก็จะเป็นคอไก่อย่างงี้ โคตรตีนเลยโคตรเกรียนนะเพื่อนก็โอเคเดี๋ยวเราจะลองใส่ดูมันก็จะใส่ได้พอดีประมาณนี้เลย นี่ตากล้องมาด้วยมานี่มานี่นี่ประมาณนี้เลยนะเพื่อนก็ เฮ้ยน็อตหลุดปะวะ โอเคทุกคนก็ทรงก็จะประมาณนี้นะให้ดูทรงก่อนเดี๋ยวโคตรเฟี้ยวอ่ะดูซูมใกล้ๆกว่านี้ โคตรเฟี้ยว ยังไงนะเพื่อนผมก็กลัวหลุดด้วยไง <laughs> เท่อะ โอเคทุกคนก็เสียงก็จะประมาณนี้นะเพื่อนก็ เสียงช่วยชีวิตเสียงแม่งโคตรสู้ชีวิตมากเลยทุกคนเดี๋ยวผมจะลองเบิ้ลดูแล้วกันเนาะ เฉยๆว่ะ เฉยๆนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะลองขี่ดูด้วยกัน ว่ามันจะเป็นยังไง ต้อง เก็บไว้ กล้องมาด้วยนะ ประมาณนั้นแหละเอียงไม่เคยไป เสียงมันก็เฉยๆว่ะเพื่อนมันไม่ได้ดังอะไรเท่าไหร่นะเพื่อนก็ โอเคทุกคนก็คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้เนาะเพื่อนก็ เป็นกลวยยาวด้วยไงทรงเชงไงทรงเชง ก็เป็นท่อที่ว่าผมทำเองไงเป็นท่อย่นนะเพื่อนก็แต่นี่มันจะเงียบกว่านะเพื่อนก็ขี่เข้าทาง ขี่ทางไกลได้แล้วก็ขี่ เขาเรียกว่าอะไรขี่เข้าหมู่บ้านได้มันก็ไม่ค่อยดังมากนะเพื่อนก็เป็นท่อที่ว่าผมทำเองเนาะดูป้ายเฟนต้านะเพื่อน ก็เป็นยังไงกับคลิปนี้บ้างนะเพื่อนก็ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะเพื่อนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะเพื่อนก็ถ้าใครเป็นผู้ติดตามใหม่ก็อย่าลืมฝากกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องนี้อาร์ด้วยกันก็ ผมก็มาลองทำอะไรก็ไม่รู้นะเพื่อนก็ลองใส่เล่นอ่ะแต่มันก็ไม่ค่อยดังนะเพื่อนหรือว่าเราต้องทำอย่างนี้วะ เจาะเข้าทางนี้วะ เสียงอาจจะดังได้เสียงมันอาจจะดังก็ได้นะเพื่อนก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมก็หาทำไปทั่วที่ทั่วแดนนะเพื่อนก็ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันก็ผู้ติดตามก็จะ400กว่าคนแล้วนะเพื่อนก็ช่วยกันติดตามมาให้เยอะๆนะเพื่อนก็ถ้าใครอยากให้ทำอะไรเกี่ยวกับเวฟ100คันนี้นะเพื่อนก็เวฟแซดเราเนี่ยโคตรกังเลย เอาไปกินมาหลายรอบแล้วก็ เอาบวกหนึ่งมาเยอะๆนะเพื่อนก็โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกัน ไป